あついので、すいぶんをしっかりとってください。
เนื่องจากอากาศร้อนกรุณาดื่มน้ำให้เพียงพอ
暑い。
ร้อน
暑い。ので。
เพราะว่า ใช้เชื่อมประโยคเพื่อบอกเหตุผล
ので。水分。
น้ำในร่างกาย ความชุ่มชื้น
水分。お。
ใช้แสดงกรรมของกริยา
お。しっかり。
อย่างดี อย่างมั่นคง อย่างแน่นอน
しっかり。とって。
โทเตะ เป็นคำกริยาในรูปเทะของคำว่าโทรุ ซึ่งแปลว่า หยิบ รับ ดื่ม ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยค โดยรูปเทนี้ ใช้สำหรับเชื่อมประโยค
とって。ください。
กรุณา โปรด
ください。あついので、すいぶんをしっかりとってください。
เนื่องจากอากาศร้อนกรุณาดื่มน้ำให้เพียงพอ
あついので、すいぶんをしっかりとってください。